สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาเรียนวิชาภาษาไทยกับครูโมนะคะ วันนี้ครูโมจะมาสอนเรื่องการอ่านจับใจความ ในครั้งนี้นะคะครูโมจะมาสอนในส่วนของการตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนที่จะเรียนนะคะครูโมก็จะให้เด็กๆนะคะ เขียนตามคำบอกจากบทเรียนในหนังสือภาษาพาที บทที่หนึ่งครอบครัวพอเพียงค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ คำที่หนึ่งนะคะคำว่า กล้วยหอม อีกครั้งนะคะ กล้วยหอม คำที่สองนะคะคำว่า เซอร์ซ่า อีกครั้งนะคะ เซอร์ซ่า ต่อไปนะคะคำที่สามคำว่า ตำหนิ อีกครั้งนะคะ ตำหนิ ต่อไปคำที่สี่คำว่า อัญชัน อีกครั้งนะคะ อัญชัน ต่อไปคำที่ห้าคำว่า ไม่เกรียม อีกครั้งนะคะ ไม่เกรียม ต่อไปนะคะคำที่หกคำว่า มิจฉาชีพ อีกครั้งนะคะ มิจฉาชีพ ต่อไปคำที่เจ็ดคำว่า ตะกละ อีกครั้งนะคะ ตะกละ ต่อไปคำที่แปดคำว่า แกงบวช อีกครั้งนะคะ แกงบวช ต่อไปคำที่เก้ามะเขือเทศ อีกครั้งนะคะ มะเขือเทศ และคำสุดท้ายค่ะคำว่า ภูมิใจ อีกครั้งนะคะ ภูมิใจ เมื่อเด็กๆนะคะ เขียนเสร็จแล้วเรามาเฉลยกันเลยดีกว่าค่ะ เฉลยนะคะ คำแรกคำว่า กล้วยหอม เขียนแบบนี้นะคะ คำที่สอง เซอร์ซ่า คำที่สาม ตำหนิ คำที่สี่ อัญชัน คำที่ห้า ไม่เกรียม คำที่หก มิจฉาชีพ คำที่เจ็ด ตะกละ คำที่แปด แกงบวช คำที่เก้า มะเขือเทศ และคำที่สิบ คำว่า ภูมิใจค่ะ ถ้าเด็กๆนะคะ เขียนผิดให้แก้คำผิด โดยการคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดลงในสมุดให้เรียบร้อยค่ะ แก้คำผิดหนึ่งคำ ต้องคัดไปสามคำนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ การอ่านจับใจความเป็นการอ่านเพื่อหาส่วนสำคัญของเรื่อง ซึ่งเรียกว่าใจความหรือใจความสำคัญ ตรงกันข้ามกับพลความ ซึ่งหมายถึงใจความรองเป็นส่วนที่ไม่สำคัญค่ะ ใจความสำคัญนะคะ จะปรากฏอยู่ตามย่อหน้าต่างๆของเรื่องที่อ่าน อาจอยู่ส่วนต้น ส่วนกลาง หรือส่วนท้ายของย่อหน้าก็ได้ค่ะ เรามาดูความหมายของใจความสำคัญกับใจความรองกันเลยดีกว่าค่ะ ใจความสำคัญนะคะ หมายถึงใจความที่เด่นที่สุดในย่อหน้า เป็นแก่นของย่อหน้าที่สามารถครอบคลุมเนื้อความในประโยคอื่นๆในย่อหน้านั้นค่ะ หรือประโยคที่สามารถเป็นหัวเรื่องของย่อหน้านั้นได้ ถ้าตัดเนื้อความของประโยคอื่นออกหมด หรือสามารถเป็นใจความหรือประโยคเดียวๆได้ โดยไม่ต้องมีประโยคอื่นประกอบค่ะ ซึ่งในแต่ละย่อหน้านะคะ จะมีประโยคใจความสำคัญเพียงประโยคเดียว หรืออย่างมากไม่เกินสองประโยคค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นความหมายของใจความรองหรือพลความ ซึ่งหมายถึงใจความหรือประโยคที่เป็นส่วนช่วยขยายใจความสำคัญ เป็นใจความสนับสนุนให้ชัดเจนยิ่งขึ้น อาจเป็นการอธิบายให้รายละเอียด ให้คำจำกัดความ ยกตัวอย่างเปรียบเทียบ หรือแสดงเหตุผลอย่างถี่ถ้วน เพื่อสนับสนุนความคิดค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นหลักการอ่านจับใจความค่ะ มีทั้งหมดสี่ข้อด้วยกันค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ตั้งจุดมุ่งหมายในการอ่านให้ชัดเจน ข้อที่สอง อ่านเรื่องราวอย่างคร่าวๆ พอเข้าใจ และเก็บใจความสำคัญแต่ละย่อหน้า ข้อที่สาม เมื่ออ่านจบให้ตั้งคำถามกับตนเองว่า เรื่องที่อ่านมีใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร และข้อที่สี่นะคะ นำสิ่งที่สรุปได้มาเรียบเรียงใจความสำคัญใหม่ ให้เกิดความสละสลวยนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นวิธีการจับใจความสำคัญ มีดังนี้ค่ะ อย่างแรกนะคะ ต้องพิจารณาทีละย่อหน้า หาประโยคใจความสำคัญของแต่ละย่อหน้าให้ได้ค่ะ และต่อมานะคะ ตัดส่วนที่เป็นรายละเอียดออก เช่น ตัวอย่าง สำนวน โวหาร ตัวเลข สถิติ ตลอดจนคำถามหรือคำพูดของผู้เขียน ซึ่งเป็นส่วนขยายใจความสำคัญนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะ สรุปใจความสำคัญด้วยสำนวนภาษาของตัวเอง โดยการพิจารณาตำแหน่งใจความสำคัญค่ะ อ่ะ เรามาดูวิธีการสังเกตใจใจความสำคัญกันนะคะ ซึ่งมีห้าข้อด้วยกันค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ประโยคใจความสำคัญอยู่ตอนต้นของย่อหน้า ข้อที่สอง ประโยคใจความสำคัญอยู่ตอนกลางของย่อหน้า ข้อที่สาม ประโยคใจความสำคัญอยู่ตอนท้ายของย่อหน้า ข้อที่สี่ ประโยคใจความสำคัญอยู่ตอนต้นและตอนท้ายของย่อหน้า และข้อที่ห้า ผู้อ่านสรุปขึ้นเองจากการอ่านทางย่อหน้าค่ะ อ่ะตำแหน่งของใจความสำคัญหรือใจความหลักเรามาดูแบบละเอียดกันนะคะ ข้อที่หนึ่งประโยคต้นย่อหน้าเป็นจุดที่พบใจความสำคัญของเรื่องมากที่สุด จะอยู่ในตำแหน่งตอนต้นของย่อหน้า และมีประโยคขยายความหรือสนับสนุนอยู่ในลำดับต่อไปค่ะ ข้อที่สองประโยคตอนท้ายของย่อหน้า เป็นจุดที่พบใจความสำคัญรองลงมาจากประโยคต้นย่อหน้าค่ะ โดยผู้เขียนนะคะจะบอกรายละเอียดย่อๆมาก่อน แล้วสรุปให้ในตอนท้ายค่ะ ข้อที่สามประโยคกระประโยคกลางย่อหน้า จะมีประโยคสนับสนุนหรือรายละเอียดต่างๆ กล่าวไว้อย่างกว้างๆในตอนต้นของย่อหน้า และมีประโยคใจความสำคัญอยู่กลางย่อหน้า แล้วต่อด้วยประโยคสนับสนุนหรือรายละเอียดต่างๆค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่สี่ใจความสำคัญอยู่ในตำแหน่งตอนต้นและตอนท้ายของย่อหน้า ลักษณะแบบนี้นะคะ จะมีประโยคใจความสำคัญประโยคที่หนึ่งขึ้นมาก่อน แล้วตามด้วยประโยคสนับสนุนหรือรายละเอียด และจากนั้นนะคะก็จะค่อยๆสรุปรายละเอียดต่างๆ ให้แคบลงในตอนท้ายที่สุดค่ะ ตำแหน่งของใจความรองหรือพลความ ในแต่ละย่อหน้านะคะ อาจจะมีใจความรองหรือพลความอยู่หลายอยู่หลายๆประโยคค่ะ ซึ่งช่วยขยายเนื้อความของใจความสำคัญ เพื่อสนับสนุนหรือแสดงตัวอย่างนั่นเองค่ะ อ่ะ เรามาดูการจับใจความสำคัญกันนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง อุรังอุตังเป็นลิงขนาดใหญ่ที่มีรูปร่างคล้ายคน ขนตามลำตัวยาวสีน้ำตาลแดง แขนยาว ขาสั้น และค่อนข้างเล็กค่ะ ใจความหลักของเรื่องนี้นะคะ ก็คือ อุรังอุตังเป็นลิงขนาดใหญ่ ใจความรองที่อธิบายเพิ่มขึ้นมานะคะ ก็คือมีรูปร่างคล้ายคน ขนตามลำตัวยาวสีน้ำตาลแดง แขนยาว ขนขาสั้น และค่อนข้างเล็กค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ พิธีไหว้ครูเป็นพิธีที่ดีงาม ทุกต้นปีการศึกษา แต่ละโรงเรียนจะจัดให้มีพิธีไหว้ครู เพื่อให้ศิษย์ได้กราบไหว้ ระลึกถึงพระคุณของครู และเพื่อปลูกจิตสำนึกให้ศิษย์ได้รู้ว่า การที่เราจะเป็นคนดีมีวิชาเลี้ยงตัวได้นั้น ก็ด้วยพระก็ด้วยพระคุณของครูทั้งสิ้น ใจความหลักของเรื่องนี้นะคะ ก็คือพิธีไหว้ครูเป็นพิธีที่ดีงามค่ะ ใจความรองที่อธิบายขึ้นมานะคะ ก็คือโรงเรียนจะจัดให้มีพิธีไหว้ครู เพื่อให้ศิษย์ได้กราบไหว้ระลึกถึงพระคุณของครูและเพื่อปลูกจิตสำนึกค่ะ อ่ะเรามาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ เป็นการอ่านประโยคแล้วตอบคำถาม แล้วก็จะสรุปใจความนั่นเองค่ะ อ่าจากโจทย์นะคะ บอกว่าอ่านประโยคต่อไปนี้แล้วตอบคำถามและสรุปใจความสำคัญ อันตรายของการฉีดยามีมากมาย จึงควรหลีกเลี่ยงโดยเฉพาะเมื่อป่วยด้วยโรคที่ไม่ร้ายแรง เช่น ไข้หวัด คออักเสบ ท้องเสีย และอื่นๆ ข้อที่หนึ่งนะคะ ถามว่าใจความสำคัญของประโยคนี้คืออะไร คำตอบนะคะก็คืออันตรายของการฉีดยาค่ะ ข้อที่สองถามว่านักเรียนคิดว่าควรหลีกเลี่ยงการฉีดยาเมื่อใด เรามาสังเกตในนี้นะคะ ก็คือเมื่อป่วยด้วยโรคที่ไม่ร้ายแรงค่ะ ข้อที่สามถามว่าในประโยคนี้เพราะเหตุผลใดจึงควรหลีกเลี่ยงการฉีดยา คำตอบนะคะ ก็เพราะว่าจะเกิดอันตรายได้ค่ะ ข้อที่สี่คำว่าโรคไม่ร้ายแรงได้แก่โรคอะไรบ้าง มาดูในประโยคนะคะ ก็จะพบว่ามีโรคไข้หวัด คออักเสบ และท้องเสียค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ห้าบอกว่าสรุปใจความสำคัญของประโยคนี้อ่าเราก็นำที่เราอ่านได้นะคะ มาเรียบเรียงใหม่เป็นภาษาของตัวเองค่ะ ก็จะได้ดังนี้ การฉีดยาทำให้เกิดอันตรายมากมาย จึงควรหลีกเลี่ยงการฉีดยาถ้าไม่ได้ป่วยเป็นโรคร้ายแรงค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะ อ่านเรื่องที่กำหนดให้แล้วตอบคำถาม ผึ้งเป็นแมลงชนิดหนึ่งที่มีขาหกขา ตัวโตประมาณนิ้วก้อย แบ่งเป็นสามตอนคือ ตอนหัว หน้าอก และท้อง มีงวงไว้สำหรับดูดน้ำหวาน มีตาขนาดใหญ่อยู่ข้างหัว ข้างละตา และมีตาเล็กๆ อีกสามตาอยู่บนหัว มีหนวดเล็กๆ ทั้งหมดสี่เส้นด้วยกัน อาหารของผึ้งคือน้ำหวานของดอกไม้ ผึ้งจะมีเหล็กในที่ก้นเพื่อใช้เป็นเครื่องต่อสู้ ป้องกันตัว ในรังของผึ้งแต่ละรังจะมีผึ้งสามชนิดคือผึ้งนางพญาซึ่งมีเพียงตัวเดียว ผึ้งตัวผู้และผึ้งตัวเมีย มนุษย์ได้รับประโยชน์จากผึ้งหลายอย่างคือได้น้ำผึ้งและรังอ่อน ตัวอ่อนของผึ้งได้ขี้ผึ้งมาใช้เป็นยาค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ถามว่าผึ้งเป็นสัตว์ประเภทใด เรามาดูกันในบทความนะคะ ซึ่งได้บอกชัดเจนว่าผึ้งเป็นแมลงนั่นเองค่ะ ข้อที่สองนะคะผึ้งมีตาทั้งหมดกี่ตา และอยู่บริเวณใดบ้าง เราก็มาดูในบทความนี้นะคะ ก็คือมีทั้งหมดห้าตาด้วยกันค่ะ อยู่ข้างหัวละตา และมีตาเล็กๆอีกสามตาอยู่บนหัวค่ะ ข้อที่สามนะคะ อาหารของผึ้งคืออะไร มาดูในบทความนะคะ ก็คือบอกว่าอาหารของผึ้งก็คือน้ำหวานของดอกไม้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สี่ ในรังของผึ้งมีผึ้งกี่ชนิดได้แก่อะไรบ้าง เรามาดูกันในบทความนะคะ ได้บอกชัดเจนว่าผึ้งนะคะมีอยู่สามชนิดก็คือผึ้งนางพญา ผึ้งตัวผู้และผึ้งตัวเมียนั่นเองค่ะ และข้อที่ห้านะคะ ข้อสุดท้ายถามว่าอวัยวะใดที่ผึ้งใช้ดูดน้ำหวาน ก็คือ มีงวงไว้สำหรับดูดน้ำหวานนั่นเองค่ะ อ่ะ สรุปหลักการอ่านจับใจความนะคะ มีดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง กำหนดจุดมุ่งหมายของการอ่านให้ชัดเจน ข้อที่สอง ศึกษาเรื่องที่อ่านให้ครบถ้วน ข้อที่สาม ตั้งใจอ่านเนื้อหาและเรื่องราวให้เข้าใจ ข้อที่สี่ เมื่ออ่านจบตั้งคำถามว่าใคร ทำอะไร ที่ไหน อย่างไร ข้อที่ห้า สรุปใจความสำคัญด้วยภาษาของตนเอง และข้อที่หกนะคะ วิเคราะห์แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องที่อ่านค่ะ อ่า เราก็เรียนจบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ครูโมก็มีการบ้านให้อีกเช่นเคยค่ะ งานชิ้นที่หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกทักษะที่สามนะคะ โดยปริ้นลงกระดาษหรือเขียนใส่สมุดให้เรียบร้อยค่ะ และงานชิ้นที่สองนะคะ ก็คือให้นักเรียนทำแบบทดสอบหลังเรียนใน Google Form ค่ะ ครูโมก็สอนจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ